สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม อยู่พวกเรานะครับช่องฮาเซอร์อีกแล้วนะครับ EP ที่ 31 หลังจาก EP ที่ 28 27 EP ที่กินนมอ่ะครับ2 ลิตร มีเพื่อนๆขอมาเยอะนะครับว่าพี่จัดกินนมให้อีกหน่อย
ขอมาเยอะ ต้องมี EP 2
แต่เป็นนมช็อกโกแลต ก็โอเคพวกเราจัดให้แต่ไม่ได้เป็นนมช็อกโกแลตนะได้เป็นนมจืดแทนเพราะว่าไปหาซื้อมาทั้งบึงกาฬแล้วครับไม่มีนมช็อกโกแลต2 ลิตร
บึงการเขาไม่น่าขายครับ
ครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับขอต้อนรับโก้ฮาซือกลับมานะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่หายไป นานมากนะครับ กลับมาแล้วก็จะมาร่วมแจมนะครับ ส่วนใครที่รอแบงค์มันเร็วก็รอต่อไปนะครับพลทหารของเรา แล้วก็คลิปนี้นะครับกติกาของการกินเกมนี้ก็คือกินหมดที่หลังโดน อัดตัวนะครับสุดแม็ก2กระบอกนะครับ
ว้าว
2กระบอก
ต้องบอกเลยว่า
ชิวๆ อันนี้เราจะแจกจ่ายนมกันนะครับ เดี๋ยวเรากันลอนไผ่กันลอนมัน
มีแก้วช็อตไหมเพื่อน มีแก้วช็อตไหม
มา ถ้าพร้อมแล้วไม่เป็นการเสียเวลา
เสียนาฬิกา
นับเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ
ทับกบ
การแสดงที่ไม่เคยแสดงจากไหนมาก่อน
แล้วก็ไม่มีใครอยากแสดง
ใช่
แล้วก็นั่นคือเรา
ได้แล้ว ถ้าคลิปนี้นะครับ ยอดวิว ถึง 10,000 วิวนะครับขอให้ถึง 10,000 วิว ผม จะตัดผมทรงขุนช้างนะครับแล้วก็ไปเดินริมโขงให้ทุกคนดู เอาไหมมา
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
3 2 1 เริ่ม
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โคตรทอ อ่ะ
ชน
เชียด
อันนี้เขียนอันนี้ชน
เก็บขาดีๆเด้อขาบุได้ แองกูจื้อแล้ว
เริ่มวิธีกระสุน
2 ลิตร
เบิ้ลเครื่องเหรอ นี่มา
อยู่ว่าแล้วเกิน
คอแห้งไอ้สัส
คลิปหน้ากูจัดหาลิตรให้มันดอกแบบนี้ เพราะคลิปที่แล้วเมฆ ไม่ได้เข้าด้วยมีแค่ผมกับน้องเมฆแล้วก็แบงค์มันเร็วคลิปนี้ก็เลยต้องกลับมารีรัน แล้วก็คนคอมเมนต์มาเยอะมากว่ากินนมอีกหนึ่งรอบหน่อย
ว้าว ซิเบิลเหรอ โอ้กีตาร์ตกกีตาร์ตก
เกิน
อิ่มแล้วไหมเอาไว้ได้ปะ
นี่
เห็นปะ
ดอกวิธีกระสุน
เข้าไปแป๊บเดียวเป็นวุ่นแล้ว
เย็ดแปะ
คิดเรื่องไงในท้องเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
ที่กูทำอะไรไว้เนี่ย
อีหยังนี่
มันเข้าคอ เอ้ย น้ำเขียวอ่ะ
เฮ้ยกินชาเขียวเหรอ
น้ำเขียวอ่ะ
โอ้มาเร็วมาเร็วกว่านี้กินมามาเร็วกว่านี้กินมาเร็วกว่านี้กิน
เอากับเมืองที่ไรชีเบิดขวดแล้วเนี่ย2 ลิตรเนี่ย คลิปนั้นโดนเติมเลยเพื่อสิมาแต่ละคน
มาเร็วมาเร็วดิ
กูนอนอยู่บ้านเฉยๆกูก็ดีอยู่แล้วนะเพื่อน
น้ำส้มบ้านี่
น้ำส้ม น้ำบูดอ่ะ
ยัง
โว้ย ไอ้สัตว์เลย
นั่งอยู่นี่ก็ยังส่งมาถึงเลย จริงแล้ว จริงแล้ว อะไรอ่ะยกไปที่กระสุน โอ้โห
เย็ดแบะ
ไม่ได้ออกแล้วเศร้า โอ้โหกองกอง ก็กลัว
เฮ้ยเฮ้ย
ก็กลัว โอ้เบิร์ด โอ้โหโอ้โห
โอ้ยออกมันใส่ขี้แล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ออกเศร้าอีกวะ
เอ้ย
เออ
มาเป็นชุดมาเป็นชุด
กูคิดถึงแม่ว่ะ กูคิดถึงพ่อถึงแม่เลยสัส
ไอเดมึงอยากมาด้วยเนี่ยอยากมาด้วยผู้ใดทำอะไรเนี่ย
เย็ดแม่ทำไมกูเหลือเยอะจังวะ
มาจักกันเนาะ
เอากูอยู่ตรงกลาง
เปียกซ้อมนะ
โอ้ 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 มาเป็นชุดมาเป็นชุด
ดอกใจ
แล้วก็ดิกดมันเกี่ยวยำได้เลย
หัววะ พอดีว่าพี่ทำท่อไว้
ไอ้เหี้ยออกได้วะตามสั่งอ่ะไอ้เหี้ยออกเลย ออกได้เลยอ่ะ
พอได้ออกออกตลอดเลย วันนี้ว่า ทำโครงการกับป้าปาเขาไว้
มีปากปลาเป็นเพื่อน
มีป้าปาเป็นเพื่อน
อีกแล้วสู้อีกแล้ว
ได้มิตรภาพ
ได้มิตรภาพ เอ้ยได้มิตรภาพ มือสั่นละมือสั่นละ ไหวแล้วมือสั่นละ
โอ้ทรมานบอกแล้วนุ่มมา
มือสั่นมันโกมือสั่น
นี่แทบจะเป็นของกูคนเดียวเลยนะเนี่ย เย็นเป็ด
เอาบักนี่ไม่กินทุกโต๊ะเลย2 ลิตร
เห็นไหม มันคือน้ำโคกมันคือหยังอ่ะ กินเข้าไปแล้วแน่นเลย
แม่น ปวดฉี่ปะ
อืม
ปวดเพื่อน แต่ละคลิปนี่แม่งแดงเหี้ยยังไงปวดฉี่ตลอด นั่งมือบักนี่เดี๋ยวบ่เนี่ย
ไอ้สัสมึงก็ขยันเกิน
บอก
ออก แน่นไปเรื่อย
บอก ซอยซอย ซอยท่านประธาน
เย็ดเค
คอแตก
แตกเย็นเป็ด
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับถือว่าสงสาร ถือว่าขอร้อง
แต่ละคลิปนี้ทรมานจัด
แต่ละคลิปดิ
บ่มีคลิปแบบดีๆเนี่ยบอกกูมาทรมานอย่างเนี้ย
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ยังไงครับ โอ้ยย้อนอีเลยวะ ขึ้นที่สูงวะ
ผมแย่เลยครับผมแย่
แย่แบบนี้ก็แย่ดิแบบนี้
ของไม่ดีครับของไม่ดี ไม่ควรเอาเข้าบ้านนะครับไม่ควรเอาเข้าบ้านนะของไม่ดีเลย
ไปสอง
กูรอดแล้วไอ้สัส
เฮ้ยเราเมียมันมีดอกกอกไงของมันอยู่เนี่ย
กูต่อให้เลยกูต่อให้เลยสัส
เอาละครับตอนนี้ลุ้นสองคนนะครับตรงนี้กดยับ
ไม่ไหวเลยนะหน้าแดงอ่ะ เลียน
มันอืดอยู่ในท้อง
เฮ้ย
เฮ้ย ตึกตึก ตึกตึก
แม่งไม่ออก
นิ่งอ่ะเราเมฆนิ่งทุกคลิปเลยนะครับทุกคน นี่นิ่ง นิ่ง
เขาบอกตัวเล็กกระเพาะใหญ่
แดกเหี้ยอะไรเข้าไปก็อ้วก
อ้าวมาแล้วหนึ่ง มาแบบนิ่มๆตัวสุดท้ายมาแบบนิ่มๆตลอดเลย
แม่
ไอ้ตัวก็ใหญ่แรงเนี่ย
หมดสาม
ไอ้นมเขียว
โอ้ยขากู โอ้ย ทั้งซ้ายทั้งขวา
แล้วแม่งนั่งสูงกันเลย
ดูเด็กที่สูง
แม่งมีกระปิดกระปอยด้วยป่ะ
ไอ้ ทำอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยวซุ่มหากใจกูไม่เอาพากันทั้งเทิงเบิดตรงนี้
พากันนั่งสูงเลย
นี่อย่างของฟังว่า เปียกเลยอ่ะเนี่ยทุกคนดู เปียกอ่ะ
ซื้อทุกวันเป็นสีแดงวะคือสีเขียววะ
โอ้เรากินน้ำแดง
มันมีน้ำแดงนะสไป
น้ำส้ม
ของมันน่ะแดงของกูอะขาว
เขียวไปผสมแทน เขียว เขียวไป
เขียว
ผสมแล้ว
ไปแล้วคือเขารัดซองเลย
โอ้ยอย่าน้ำลายเหนียวไปเลยอะ
เนี่ยนมสุดจริง หลุดไปแล้วครับหลุดแล้วหนึ่ง
ตอนนี้เราก็ได้ คนสุดท้ายแล้ว
ได้คนหมดคนสุดท้ายคือน้องเมฆนะครับผม แต่จะให้น้องเมฆกินให้หมดอีกหนึ่งเฮือก ก็จะหมดถือว่ากินหมดทุกคน
ล้างปาก
เพื่อท่านผู้ชม
สัตว์
ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เป็นไง
พวกเรา ตามคำเรียกร้องนะครับ สำหรับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ขอเข้ามาว่าให้กินนม2 ลิตรอีกรอบนึงก็จัดให้แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วย
โอ้เป็นที่เรียบร้อย
หมดแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
จุ๊บ ปวดท้องว่ะ
นี่คือผลงานนะครับ แล้วก็คือนี่คือผลงานของพวกมัน สองตัวนี้
โอ้ยอิน อยู่บ่ได้
โอเคต่อไปจะเป็นการ ลงโทษผู้ที่หมดทีหลังนะครับก็คือน้องเมฆนะครับ ผู้ที่จะลงโทษก็คือโก้กับเมฆนะครับเดี๋ยวผมจะยืนดู รอๆโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
วันนี้ก็นอนแองแองนี่พี่ วันนี้ โอ้ยฟังเสียง
โอ้หลังก็
เออโดนลงโทษโดนลงโทษไปได้ตัวโดนลงโทษไปได้ตัว คลิปโดนลงโทษนะครับคลิปโดนลงโทษ โดนลงโทษไปในตัว
เหมือนเหรอ
เอาเรื่องข่อยขมว่ะ
ฮะ เออมันใส่คีนออก เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ตั้งหากเครื่องถึงลงโทษเอา
แม่งขมว่ะ
ขมอ่ะ
เฮ้ยสองบักดีไหม โอ้ยลงโทษก็คนเดียวไม่ลงโทษกู แง่นี่กู
มันคือขมว่ะ
หมดกูแม่งแห้งวะ
อะไรวะ สัตว์เอ้ย
เจอกับห้าเขียวไหมผมไม่ได้กินน้ำเขียวเลย
บอกหน่อยมึงบอกเมื่อกี้
เฮ้ยมาถึงอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตาม และกดกระดิ่งรอชมผลงานของโก้ด้วยนะครับ หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วสำหรับคลิปนี้ก็น้องเมย์ก็เป็นคนสุดท้ายโดนลงโทษส่วนไอ้นี่ก็โดนผมก็โดน แดงแดงเบ้ยคุณนะ
เออแม่งโดนทุกคน
แดงเนี่ยเวลาแม่งคนขาวๆอ่ะเนี่ย ดูครับเนี่ย
เย็นแม่
ดูดู โอ้โห
ฝีมือกูนึกว่ายุงกัด
แล้วแม่งห่างพ่อมาห่างพ่อถึงยิ่งพ่อ
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราฮาเซอร์นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับชม EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับ
บ